เรื่องราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ใครกันแน่คือต้นเหตุ นายวรวัจน์ เอื้อภิญญกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส จากพรรคเพื่อไทยได้ออกมาเตือนสติเพื่อนรัฐมนตรีถึงสาเหตุที่ทำให้ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงที่หลายคนให้ความสนใจ นายวรวัจน์ได้ชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงกรณีที่รัฐมนตรีคนใหม่ ในรัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกุล ได้กล่าวอ้างว่าสาเหตุที่ออกจากพรรคเพื่อไทยเป็นเพราะพรรคไม่สามารถแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำได้ แต่แล้วความจริงคืออะไร นายวรวัจน์ได้ย้อนความหลังไปถึงการอภิปรายในสภาเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เขาได้กล่าวถึงปัญหาราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำไม่ว่าจะเป็นข้าว ข้าวโพด ถั่วเหลือง มันสำปะหลังและสินค้ากลุ่มแป้งคาร์โบไฮเดรตทั้งหมด และนี่คือจุดที่น่าสนใจ นายวรวัจน์ได้เปิดเผยว่าต้นตอของปัญหามาจากประกาศฉบับที่ สิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ออกโดยรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย ซึ่งอนุญาตให้นำเข้าพืชตัดต่อพันธุกรรม จี เอ็ม โอ ที่มีราคาถูกกว่าเข้ามาในประเทศ ทำไมถึงเป็นปัญหาการนำเข้าพืช จี เอ็ม โอ ทำให้กลุ่มทุนขนาดใหญ่หันไปใช้พืชเหล่านี้แทนผลผลิตของเกษตรกรไทย ส่งผลให้สินค้าเกษตรกรไทยขายไม่ออกและราคาตกต่ำลง นายวรวัจน์ยังได้ฝากข้อความถึงรัฐบาลว่า หากมีความจริงใจต่อเกษตรกรไทย ควรยกเลิกประกาศฉบับดังกล่าว เพื่อให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้เสียที ประเด็นที่น่าคิด คุณคิดว่าการนำเข้าพืช จี เอ็ม โอ ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรไทยอย่างไร รัฐบาลควรมีมาตรการอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ คุณเห็นด้วยกับข้อเสนอของนายวรวัจน์หรือไม่ ทำไม